คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งพันหล่อเก้ารุ่นเก่า แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งพันหล่อเก้า รุ่นพระปิยะมหาราช สำหรับใบนี้นะครับผมโอชิวะโอเบโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท สังเกตง่ายๆคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ฮะ จะเป็นรูปพระบรมรูปทรงม้าหล่อห้าสังเกตจุดนี้นะ ผมโอชิวะโอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อ่ะใครมีแบงค์ หนึ่งพัน ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะผมรับซื้อด้วยกันทั้งหมดสองใบนะ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนใบข้างบนนะใบข้างบนรับซื้อใบละ สองแสน บาท อ่ะมาดูใบนี้ก่อนใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมจะขายราคานี้ให้กับผมนะจะต้องมีรายละเอียดครบตามทุกจุดและครบตามทั้งสองด้านนะครับ อ่ะไปดูรายละเอียดกันทีละจุดเลยเนาะ จุดแรกก่อนคุณผู้ชมดูตรงนี้ มีรูปดอกไม้ตรงนี้ฮะและก็มีรูปดอกไม้ตรงนี้ครับ ตัวเลข หนึ่งพัน บาทเป็นอาราบิก แถบตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปพระราชวังครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็น นายหลวงนะ นายหลวงท่านนี้มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช มือซ้ายถือกระบี่มือขวาถือหมวกฮะ ตรงนี้จะเป็นพระบรมรูปทรงม้ารอห้า ตัวเลข หนึ่งพัน บาทเป็นตัวไทยนะ มีรูปพระสงฆ์นิกรและก็มีต้นไม้ตรงนี้นะ ภาษาไทยเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีเดียวกับตัวเนื้ออ่ะผมให้ดูนะ นี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ย้ำราคานะสำหรับใบนี้ผมโอชิวะโอเบโตชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อ่ะไปดูด้านที่สองพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวเลข หนึ่งพัน บาทส่วนข้างบนเป็นสีเขียวข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือ หนึ่งพัน บาท ขีดคู่ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้เป็นตราประจำตัวพระองค์ท่าน ถ้าเอียงถูกองศาคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้ผมเอียงถูกแล้วนะจะมีตัวเลข หนึ่งพัน บาทตัวไทยอยู่ภายในตราด้วยนะอ่าและก็ หนึ่งพัน บาทอาราบิกตรงนี้รูปดอกไม้ข้างดอกจานหนึ่ง สอง สาม สี่ฮะ รูปในหลวงรอเก้า อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับเลขสองกับตัว C ฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทจะต้องมีเลขสองกับตัว C จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข หนึ่งพัน บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุด เจ็ดจุด แปดจุดครับ มีรูปดอกไม้สีขาวรูปดอกไม้สีขาว อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลขสองกับคอควายครับ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทจะต้องมีเลขสองกับคอควายจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ อ่ะมาสรุปราคารับซื้อกันเลยนะ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท รับซื้อใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทจะต้องมีเลขสองคอควายอยู่ตรงนี้นะและจะต้องมีเลขสองตัว C ตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมฮะใครจะขายใบละ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทให้กับผมใครจะขายราคานี้กับผมนะให้คุณผู้ชมแสดงความเห็นใต้คลิปว่าเลขสองคอควายทับเลขสองตัว C มีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะใบนี้อธิบายรายละเอียดหมดแล้วเนาะ มาดูใบข้างบนรับซื้อใบละ สองแสน บาทนะ ใบนี้รับซื้อใบละ สองแสน บาทใบนี้เนี่ยไม่ต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยนะดูแค่จุดใหญ่ๆด้านแรกเป็นรอเก้าด้านแรกเป็นรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองเป็นรอห้าและมีรอห้าขี่ม้าอยู่ดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะสำหรับใบนี้ดูแค่นี้ครับผมรับซื้อใบละ สองแสน บาทนะรับซื้อใบละ สองแสน บาท อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้แหละครับ ใครพร้อมขายใบละ สองแสน บาทให้กับผมบ้างฮะใครพร้อมขายใบละ สองแสน บาทให้กับผมบ้างให้พิมพ์คำว่าพร้อมขายครับมีทั้งหมดกี่ใบพร้อมขายค่ะมีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ สองแสน บาทสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นผู้สูงอายุนะจะแม่จะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณผู้ชมท่านไหนที่สายตาไม่ค่อยดีแล้วผมแนะนำให้ดูใบนี้เพราะว่าใบนี้ไม่จำเป็นต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะดูแค่จุดใหญ่ๆนะดูแค่จุดใหญ่ๆด้านแรกเป็นรอเก้าด้านแรกเป็นรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองเป็นรอห้าดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ สองแสน บาทมีทั้งหมดกี่ใบผมรับซื้อทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเอาอย่างเงี้ยดีกว่าใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาท มาดูรายละเอียดกันเลยเนาะคนที่อยู่ในเนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าสังเกตนะว่ารูปของพระองค์ท่านนั้นเล็กนิดเดียวนะทำเนื้อสีเหลืองข้างบนกับข้างล่างยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่นะภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชภาษาไทยเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับมีเลขสิบตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิกข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยจุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่พอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สังเกตแหละครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาท ใครมีเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้นะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับอ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ความคิดเห็นแรกครับเป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี ผู้หญิง เอฟ ซี ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่าพี่คะหนูดูคลิปพี่ ทุกวันเลยค่ะหนูมีแบงค์หนึ่งร้อยหนึ่งใบค่ะอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่าพี่คะหนูดูคลิปพี่ทุกวันเลยค่ะหนูมีแบงค์หนึ่งร้อยหนึ่งใบค่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงได้เขียนบ้านที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไทยนิยมตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงครับคุณฟังผมนะวันนี้คือวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านไทยนิยมตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะมาดูอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับ อีกความคิดเห็นหนึ่งเป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี ผู้ชาย เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความเห็นคำว่าพร้อมขายครับ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความคิดเห็นคำว่าพร้อมขายครับผมมีแบงค์ยี่สิบสองใบและเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความเห็นคำว่าพร้อมขายครับผมมีแบงค์ยี่สิบสองใบและเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ เอฟ ซี ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านโคกสง่าตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้ชายคุณฟังผมนะวันนี้คือวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านโคกสง่าตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ เอฟ ซี ผู้ชายและ เอฟ ซี ผู้หญิง คุณสองคนอย่าลืมนะ ตอนนี้ผมอ่านความคิดเห็นใต้คลิปของคุณสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปถึงสองหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านไทยนิยมของ เอฟ ซี ผู้หญิง หมู่บ้านที่สองคือหมู่บ้านโคกสง่าของ เอฟ ซี ผู้ชายนะสองหมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู ดังนั้นคุณสองคนอย่าลืมนัดที่ผมนัดไว้นะ ผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันเดียวเท่านั้น เพราะว่าวันอื่นผมจะไปหมู่บ้านอื่นนะครับ ดังนั้นคุณสองคนอย่าลืมที่ผมนัดไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอ่านความคิดเห็นใต้คลิปของคุณสองคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ